สนับสนุนโดย โตโยต้า ขับเคลื่อนความสุข
ปีนี้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับจะเป็นเรื่องของสงครามก่อการร้ายและก็เรื่องเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าถ้าหากจำกันได้ในช่วงต้นปียังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขอยู่เลยครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะมีข่าวเพิ่มเติมออกมาจากทางการของอินเดียมีการระบาดของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอช วัน เอ็น วัน หรือว่าไข้หวัดหมูในอินเดียนั้นมีจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนด้วยกันค่ะ ปีนี้เรียกได้ว่าถือว่าเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เอช วัน เอ็น วัน นะคะแล้วก็ที่อินเดียตอนนี้ถือว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้นะคะเพิ่มขึ้นถึงอีก ยี่สิบเอ็ด รายด้วยกันนะคะส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้ของอินเดียตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสาม รายนะคะนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ส่วนยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้ทั่วประเทศเลยนะคะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะ จำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะคะยังคงอยู่ในรัฐราชสถานแล้วก็รัฐคุชราชนะคะซึ่งถือว่าเป็นรัฐที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อหนักที่สุดราชสถานนี้ถือว่ามีผู้เสียชีวิตมากถึง สองร้อยสิบสี่ คนแล้วก็ที่รัฐคุชราชนะคะ สองร้อยเจ็ด คนส่วนผู้ติดเชื้อจากทั้งสองรัฐเนี่ยก็มีถึง เจ็ดพัน กว่ารายด้วยกันจากทั่วประเทศเนี่ยกินสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลของอินเดียนะคะก็พยายามที่จะบอกกับประชาชนในประเทศแล้วก็บอกกับคนทั่วโลกเนี่ยนะคะบอกว่ามีการจับตาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดแล้วก็ปฏิเสธข่าวลือค่ะเรื่องการขาดแคลนยารักษาโรคนะคะจากที่ก่อนหน้านี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่ารัฐบาลนั้นประสบความล้มเหลวในการแจกจ่ายยาแล้วก็รัฐบาลนั้นขอร้องให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกพร้อมกับชี้แจงว่ามียารักษาเพียงพอสำหรับผู้ป่วยแล้วก็สามารถที่จะควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสนี้ได้ด้วยนะคะแต่ว่าดูเหมือนสถานการณ์ตัวเลขเนี่ยก็มีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
ครับมาดูสถานการณ์การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในกรีซนะครับแม้ว่าทางยูโรโซนนั้นจะมีการขยายเวลาออกไปอีก สี่ เดือนนะครับแต่ดูเหมือนว่ากรีซนั้นยังคงเพิกเฉยต่อปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นครับ แต่ว่าเงื่อนไขที่จะให้กรีซนั้นมีการเดินหน้านั้นก็ต้องมีการปฏิรูปเรื่องของระบบการเงินในประเทศด้วยนะครับแต่ว่าแผนที่มีการเสนอไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเพิกเฉยไปจนเลยกำหนดเส้นตายเป็นหนึ่งวันแต่ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่กรีซสามารถที่จะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งต้องติดตามดูแต่ว่ากรีซก็ยังไม่ได้มีการยื่นนะครับว่า ยื่นคำอธิบายว่าทำไมถึงล่าช้าโดยมีการกำหนดจะยื่นแผนการในช่วงเช้าวันอังคารนะครับตามเวลาท้องถิ่นเพื่อรอรับการพิจารณาของกลุ่มผู้ให้กู้ซึ่งประกอบด้วยธนาคารกลางยุโรปกรรมาธิการยุโรปและก็กองทุนการเงินระหว่างประเทศภายในบ่ายของวันเดียวกันก็เชื่อว่าแผนการปฏิรูปเศรษฐกิจของกรีซจะเน้นการแก้ไขปัญหาหลบเลี่ยงภาษีที่รัฐบาลพยายามที่จะเก็บภาษีให้ได้สูงถึง เจ็ดพันสามร้อย ล้านยูโรรวมถึงการปฏิรูปหน่วยงานภาครัฐให้ลดลงแต่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันการปรับกฎเกณฑ์การกู้ทางการเงินภายในประเทศอีกทั้งนโยบายการช่วยเหลือผู้ยากไร้ซึ่งเป็นนโยบายหลักที่พรรครัฐบาลใช้ในการหาเสียงมาโดยตลอดหากกรรมการกรรมาธิการหากคณะกรรมการพิจารณาการให้กู้เห็นชอบกับแผนปฏิรูปดังกล่าวกรีซก็จะได้รับเงินกู้งวดใหม่มีวงเงินสูงถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านยูโรนะครับเพื่อช่วยต่อลมหายใจให้กับกรีซเพื่อนำเงินไปหมุนเวียนแล้วก็ใช้ชำระหนี้ในระยะยาวต่อไปนะครับแต่ถ้าหากไม่สำเร็จนายยานิฟ ฟารูฟาคิสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของกรีซก็มองว่าอาจจะประสบปัญหาทางตันในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในประเทศก็เป็นไปได้นะครับกรีซนั้นมีจำนวนผู้ว่างงานสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดขณะที่ประเทศมีหนี้สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และก็กู้ยืมเงินจากกลุ่มเจ้าหนี้ต่างชาติหรือว่าทรอยก้ามาแล้วกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านยูโรทำให้จะต้องมองนะครับว่าการพิจารณาแผนของการปฏิรูปเศรษฐกิจที่ประชุมรัฐมนตรีคลังของกลุ่มยูโรโซน สิบเก้า ชาติจะมีความเห็นอย่างไรกันบ้างแต่ว่าก็ต้องรอจากทางกรีซก่อนนะครับว่าจะเคลื่อนไหวยังไงครับ
ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อมีการเจรจาที่จะยืดระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปจาก หก เดือนที่กรีซมีการตั้งเป้าก็บอกว่าคุยกันไปคุยกันมาก็เหลือแค่เพียงแค่
อืม
สี่เดือน
สี่เดือนอืม
แต่ว่าทางกรีซเนี่ยต้องมีการส่งนะคะแผนฟื้นฟูไปให้ทางเจ้าหนี้ก็ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของทางกรีซก็บอกว่าเขาจะกลับไปนอนคิดทั้งคืนเลย
อืม
แล้วก็ไม่นอนนะ
อืม
สำหรับแผนต่างๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแผนก็ไม่ออกมาแต่ว่าเมื่อวาน
ยังคิดไม่จบใช่ไหม
<laughs> ยังคิดไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยพอมีข่าวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าตัวเลขดัชนีหุ้นทั่วโลกโดยเฉพาะที่ยุโรปเนี่ยปรับตัวค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันมันก็มีอีกด้านหนึ่งที่นักวิเคราะห์ก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นขนาดคือมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น
อืม อืม อืม
มันอาจจะยากกว่านั้นนะคะแล้วก็อาจจะมองกันค่อนข้างที่จะลบด้วยบอกว่าในท้ายที่สุดเนี่ยการเจรจานั้นอาจจะล้มเหลวนะคะแล้วก็การขยายเวลาโครงการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินเนี่ยถือว่าอาจจะไม่เป็นผลสำเร็จด้วย
อ่ะขอหกได้สี่แล้วก็มีกติกาที่จะต้องรัดเข็มขัดตัวเองอย่างเข้มงวดต้องดูนะครับว่าจะออกมายังไงนะครับไปดูห้าอันดับข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องแรกกรีซเสนอแผนในการปฏิรูปล่าช้าเรื่องที่สองอินเดียระบาดอย่างหนักนะครับไข้หวัดหมูเรื่องที่สามฝรั่งเศสสกัดพลเมืองรวมกลุ่ม
ค่ะ
ไอ เอส ผู้นำลิเบียสหรัฐเตรียมหารือเรื่องของไวรัสอีโบลาแล้วก็ข่าวที่ห้าของเรานะครับก็คือการประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปด สิบเจ็ด และพิธีกรสวมกุงเกงลิงตัวเดียว ขออนุญาตใช้ภาษาแบบชาวบ้าน
บ้านๆนะคะอ่ะมาติดตามข่าว plus วันนี้นะคะในขณะที่บ้านเราเนี่ยกำลังมีการถกเถียงถึงเรื่องการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมเป็นความมั่นคงทางด้านพลังงานแต่ว่าทางเมียนมาเนี่ยเขามีความคืบหน้านะคะเขาจะมีโครงการโรงผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยนะคะมากถึงห้าสิบแปดโครงการด้วยกันแล้วก็ถือว่าน่าจะเสร็จสิ้นภายในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีนี้นะคะ เมียนมาในช่วงอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะกระทรวงพลังงานไฟฟ้าก็จะดำเนินการสร้างโครงการไฟฟ้าพลังน้ำขนาดการผลิตเนี่ยนะคะสี่สิบห้าเมกะวัตต์หลายโครงการด้วยกันในเขตมันทะเลแล้วก็กะฉินรวมถึงรัฐฉานด้วย ซึ่งกระทรวงนั้นได้มีการลงมือศึกษาความเป็นไปได้แล้วนะคะ ทางด้านกลุ่มธนาคารโลกแล้วก็สมาคมไฟฟ้าพลังน้ำนานาชาติถือว่าให้ความช่วยเหลือเมียนมานะคะในการผลิตโครงการเหล่านี้แล้วก็จะคลอดโครงการเหล่านี้ออกมาปัจจุบันเมียนมามีโครงการไฟฟ้าพลังน้ำอยู่ ยี่สิบสี่ โครงการด้วยกันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะคะประชากรในเมียนมาตอนนี้เข้าถึงไฟฟ้าเนี่ยมีไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
โอ้ถือว่าน้อยนะคะแล้วก็มีอัตราการบริโภคไฟฟ้าต่อหัวต่ำที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ทางด้านรองประธานองค์กร Global Partnership นะคะฝ่าย มุ่งการพัฒนาภาคเอกชนในตลาดเกิดใหม่ก็บอกว่าไฟฟ้านั้นถือว่าเป็นพื้นฐานการลดความยากจนแล้วก็ปรับปรุงมาตรฐานความเป็นอยู่ของประชากรให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมียนมาถือว่าต้องการมากเลยทีเดียวนะคะอ่านี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นในเมียนมาเกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านพลังงานค่ะ
ครับไปดูสิงคโปร์นะครับเป็นความมั่นคงของประเทศแต่ว่าไม่แน่ใจว่าประชาชนจะทำยังไงนะครับเพราะว่าเตรียมที่จะขึ้นภาษีอัตราอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในกลุ่มที่ร่ำรวยนะครับเพื่อที่จะนำมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจคือเขาไม่ได้มองปัญหาเศรษฐกิจว่าตอนนี้มีครับแต่ว่าประเทศของเขานั้นกำลังจะมีปัญหาเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับนายชามานซานมูรัตนามรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีการคลังของสิงคโปร์บอกว่ารัฐบาลกำลังมีนโยบายการเงินเพื่อการพัฒนาประเทศเช่นการอนุมัติงบประมาณอุดหนุนภาคธุรกิจระยะสามปี
อืม
เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทปรับปรุงระบบบำนาญเพื่อผลประโยชน์ของแรงงานสูงวัยและผู้ที่มีรายได้ปานกลางถึงต่ำและการพัฒนาสาธารณูปโภคและโครงการสุขภาพโดยรัฐบาลนั้นก็มีงบประมาณระยะเวลาห้าปีนะครับสำหรับการคมนาคมเป็นเงิน สองหมื่นหกพัน ล้านเหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทและงบประมาณโครงการสุขภาพที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ภาครัฐยังเตรียมจ่ายคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทแล้วก็เตรียมขึ้นภาษีนำเข้าน้ำมันเป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดนี้ทำให้ภาครัฐตัดสินใจใช้มาตรการขึ้นอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะงบประมาณขาดดุลที่สิงคโปร์เพิ่งจะเผชิญโดยในปีที่แล้วนะครับขาดดุลอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งพัน ขอไปครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับรัฐมนตรีคลังสิงคโปร์บอกว่าจะมีแผนการจัดการไม่ให้มาตรการขึ้นภาษีมีผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันโดยจะยืดเวลาการขึ้นภาษีสำหรับแรงงานต่างชาติเพื่อให้บริษัทต่างๆมีเวลาในการปรับกฎเกณฑ์ โดยการปรับขึ้นภาษีแต่เดิมกำหนดเอาไว้ที่กรกฎาคมจะถูกเลื่อนออกไปเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แทนนะครับ รัฐบาลสิงคโปร์ก็ได้ใช้มาตรการควบคุมการเข้ามาของแรงงานต่างชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยกระตุ้นให้ภาคธุรกิจลดการพึ่งพาแรงงานต่างชาติราคาถูกและใช้ อาร์ แอนด์ ดี รวมถึงนวัตกรรมในการพัฒนาธุรกิจแทน มาตรการดังกล่าวก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในภาคธุรกิจเพิ่มมากขึ้นและก็ผู้ผลิตบางรายก็เริ่มที่จะขยับฐานการผลิตไปนอกประเทศแทนครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานพิเศษค่ะ